If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น อาร์เซนอลทัพใหญ่โอบามยองนำโป้งทีมฟูแล่มนัดเปิดพรีเมียร์ลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลเตรียมจัดทัพเต็มอัตราศึก โดยมีปีแอร์เอมริกโอบามยอง ดาวยิงตัวเก่งนำปิดสกอร์ เกมบุกถิ่นเจ้าสัวน้อย ฟูแล่ม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดแรกวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สนามคาเวนคอตเทล สกอตต์ปาร์เกอร์ นายใหญ่หนุ่มไฟแรง ใช้เวลาเพียงซีซั่นเดียว ก่อนพาฟูแล่มเลื่อนชั้น กลับขึ้นมาเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในซีซั่นนี้ ด้วยการเฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง ในเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้น หลังจากที่เจ้าสัวน้อยกระเด็นตกชั้นลงไปกำศึกหนักในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อซีซั่นที่แล้ว เจ้าของอันดับที่สี่ในลีกรองของเกาะอังกฤษเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา คว้าตัวผู้เล่นใหม่มาร่วมทีมมากมาย อาทิ เคนนี่เตเต้จากโอลิมปิกลียง ซื้อขาดเฮริสันลีด และแอนโทนีน็อกการ์ดจากเซาแฮมป์ตัน และไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตามลำดับ แอนโทนีโรบินสันจากวีแกนแอตแลนติก รวมทั้งยืมตัว มาริโอเลอมิน่า และอัลฟงอาเรโอล่ามาจากนักบุญแดนใต้ และปารีสแซงต์แชร์แมง สภาพทีมในเกมนี้นักเตะใหม่อย่างอาเรโอล่า เลอมิน่า และโรบินสัน ต่างพร้อมที่จะลงสนาม ทว่ารายหลังยังคงต้องเจอกับงานหนัก ในการแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเจ้าของสัมปทานคนเดิม อย่างโจไบรอัน ซึ่งเป็นฮีโร่ของทีมในนัดชิงชนะเลิศเพลย์ออฟ หลังเหมาคนเดียวสองประตู ขณะที่ชองมิเชลเซรีและแซมโบอันกิซ่ากลับมาจากสัญญายืมตัวแล้ว แต่คาดว่าทั้งคู่จะถูกโละออกจากทีม ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ จะปิดตัวลงในเดือนหน้า ส่วนแกนหลักของทีมในช่วงซีซั่นก่อน พร้อมที่จะลงสนามกันอย่างครบครัน นำทัพโดย ทอมแคนนี่กัปตันทีม ไมเคิลเฮกเตอร์ ทิมริม นิสเกนเกบาโน จอร์จโอโนมา และอเล็กซานเดอร์มิโตวิช หัวหอกทีมชาติเซอร์เบีย ทางฝั่งอาร์เซนอลก็ดึงตัวแข้งใหม่มาใช้งานอยู่หลายคน อาทิ วิลเลียน กาเบรียลมาเกาเยส นอกจากนี้ยังซื้อขาดปาโบมารี และเซดดิกซัวอาเรส มาจากฟลาเมงโก และเซาแฮมป์ตันตามลำดับ รวมทั้งยังต่อสัญญายืมตัวกับดานี่เซบยอส ห้องเครื่องชาวสเปนของเรอัลมาดริด วิลเลียมซาลิบาที่กลับมาจากสัญญายืมตัวกับแซงเอเตียน อยู่ในข่ายที่จะได้รับโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้ เนื่องจากดาวิดลุยมีอาการบาดเจ็บที่คอ และอาจต้องพักยาวถึง หก สัปดาห์ รวมไปถึงชโกดานมุสตาฟีและคาลัมแชมเบอร์ที่ยังเดี้ยงยาว ส่วนกาเบี้ยวยังไม่ค่อยได้มีโอกาส ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมมากเท่าไหร่นัก คงจะเริ่มต้นด้วยการนั่งสำรองไปก่อน ขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู คาดว่ามิเกลอาร์เตต้าบอสใหญ่ชาวสเปน ยังคงไว้ใจให้เอมิลิอาโนมาร์ติเนส ที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในช่วงท้ายซีซั่นที่แล้วเฝ้าเสาต่อไป แม้ว่าแบรนเลโนจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงเล่นแล้วก็ตาม ส่วนเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็อาจถูกส่งลงสนามด้วยเช่นกัน ด้านแกนหลักรายอื่นๆ ก็ยังนำโดย ปีแอร์ เอมริก โอบามยอง หัวหอกกัปตันทีม ที่ล่าสุดมีข่าวว่าตกลงจะต่อสัญญาออกไปอีก สาม ปี เอ็กตอร์เบเยริน กานิชาก้า และเอ็ดลี่มิเลนาย รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล สาม สี่ สาม เอมิเลียอาโน มาร์ติเนส วิลเลียม ซาลิบา ร็อบโฮดิง เคียวแรนเทียนี่ เอ็กตอร์เบเยริน ดานี่เซบยอส กานิชาก้า เอ็ดลี่มิเลนาย นิโคลัสเปเป้ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ปีแอร์ เอมริก โอบามยอง ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้า ผลงาน ห้า นัดหลังสุดฟูแล่ม เสมอ เอ็ม เค ดอน สองต่อสอง ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง แพ้คาร์ดิฟ หนึ่งต่อสอง ชนะคาร์ดิฟ สองต่อศูนย์ เสมอวีแกน หนึ่งต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดอาร์เซนอล เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะ เอ็ม เค ดอน สี่ต่อหนึ่ง ชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง ชนะวัตฟอร์ด สามต่อสอง แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อหนึ่ง งานเบา โอเว่นทายผล บวกใส่สกอร์ เกมเปิดซีซั่น คู่ฟูแล่มพบอาร์เซนอล ไมเคิลโอเว่น อดีตดาวดังทีมเรอัลมาดริด ทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างฟูแล่มพบอาร์เซนอล พร้อมใส่สกอร์เอาไว้ ให้ได้เชียร์ตามกันแบบไม่ต้องลุ้นอีกด้วย สกอตต์ ปาร์เกอร์ ทำผลงานในฐานะกุนซือได้อย่างน่าทึ่งสุดๆ เพราะเขาสามารถพาทีมฟูแล่มหวนคืนสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง แต่คำถามคือ จะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้เกินหนึ่งปีหรือเปล่านี่แหละ โอเว่นเกินกับเบดวิกตอร์ ส่วนทางด้านมิเกล อาร์เตต้า ถึงแม้จะเจองานโหดหินสุดๆ แต่เขากลับพาทีมอาร์เซนอลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แถมยังสานต่อความสำเร็จด้วยการเอาชนะหงแดงสอยถาดแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีกด้วย เมื่อวิเคราะห์จากคุณภาพทีมรวมถึงความมุ่งมั่นทะเยอทะยานแล้ว ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ยังไงคงไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรแน่นอน และทัพปืนใหญ่จะบุกมาคว้าสามแต้มได้ตามคาด โอเว่นทำนาย ฟูแล่มแพ้อาร์เซนอลหนึ่งต่อสาม ว่าที่ตำนานแคมเบลยันอาร์เตต้าคือสุดยอดดีลของอาร์เซนอลในรอบสิบปี เควินแคมเบลอดีตนักเตะทีมอาร์เซนอลยืนยันว่ามิเกลอาร์เตต้าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของทัพปืนใหญ่ในรอบสิบปี เพราะเขาคือกุนซือที่ใช่สุดๆสำหรับสโมสร ถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาได้เมื่อซีซั่นก่อน แต่พวกเขายังห่างไกลจากคำว่าประสบความสำเร็จอยู่มาก เพราะผลงานในพรีเมียร์ลีกนั้นแย่เหลือเกิน แคมเบลกล่าวกับเกตติ้งเบดอย่างไรก็ตาม ข้อดีของเรื่องนี้คือ มันจะช่วยต่อยอดให้เราเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้น จนกลับไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้อีกครั้งแน่นอน ตอนนี้ก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้ว ว่าทีมกำลังเดินอยู่บนทิศทางที่ถูกต้องแล้ว กุญแจสำคัญที่สุด ก็คือการดึงมิเกลอาร์เตต้าเข้ามารับงานผู้จัดการทีมนี่แหละ มัน work มาก จนผมกล้าพูดได้เลยว่า นี่เป็นดีลที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลในรอบสิบปีเลยทีเดียว